อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สี่ สิงหาคมครับวันนี้ครับข่าวแรกเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งของเรดบูลซัลซ์บวร์กหลังจากที่ตกเป็นข่าวลือร่วมกันมาอย่างยาวนานนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางสื่อใหญ่ของอังกฤษก็คือ Sky Sports ได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้เปิดโต๊ะเจรจากับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกออสเตรียทีมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวกองหน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งจากรายงานนะครับการหารือส่วนใหญ่ของทั้งแมนยูไนเต็ดและก็เรดบูลซัลซ์บวร์กจะหนักไปที่เรื่องค่าตัวของเบนจามินเซสโกนอกจากนี้นะครับทางแมนยูไนเต็ดเองก็กำลังประเมินสถานการณ์ว่าจะเข้าไปทำข้อตกลงในดีลนี้ดีหรือไม่ครับเนื่องจากว่าทาง Red Bull Salzburg น่ะไม่มีความกดดันเลยแม้แต่น้อยครับที่จะขายกองหน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้ออกจากทีมเพราะว่าตัวนักเตะน่ะยังเหลือสัญญากับสโมสรอีกตั้ง สี่ ปีด้วยกันครับ ในฝั่งรายงานของเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟกับเรื่องของเบนจามินเซสโกนะครับโดยเจมส์ดักเกอร์นะครับได้ระบุว่าเบนจามินเซสโกเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้และณขณะนี้ครับก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจาเรื่องค่าตัวอยู่ซึ่งทาง Red Bull Salzburg นะครับได้เปิดเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยกัน มาที่รายงานต่อมาของจอห์นคลอสนักข่าวของ The Mirror นะครับกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองโดยทางจอห์นคลอสนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังคงมั่นใจครับว่าแฟรงกี้เดยองจะย้ายมาร่วมทีมอย่างแน่นอน ส่วนคู่แข่งสำคัญอย่างเชลซีนะครับก็ได้มีการติดต่อไปหายังบาร์เซโลนาด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามครับแมนยูไนเต็ดเองก็ยังมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลและคว้าตัวแฟรงกี้เดยองได้และจะไม่ยอมแพ้ในดีลนี้อย่างแน่นอนครับ เรามาต่อที่รายงานของ Daily Mail กันบ้างนะครับโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้มีสโมสรระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพและก็ลีกวันหลายสโมสรเลยนะครับสนใจดึงตัวชาลีซาเวตกองกลางดาวรุ่งของทัพปีศาจแดงเข้าไปร่วมทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้ครับทางแมนยูไนเต็ดและก็ตัวนักเตะนะครับจะทำการตัดสินใจร่วมกันภายในช่วงสัปดาห์หน้าครับ ไปกันที่เรื่องของอเล็กซ์ โตเลสกันบ้างนะครับที่ตกลงย้ายไปร่วมทีมเซบีย่าในรูปแบบสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่น ซึ่งตอนนี้ตัวโตเลสนะก็เดินทางถึงสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจากรายงานนะครับก็มีการระบุว่าทางเซบีย่าจะจ่ายค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนราวๆ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับอเล็กซ์ โตเลสเองทั้งหมดด้วยครับ มาที่เรื่องของสามกองหลังตัวสำรองของทีมตอนนี้นะครับก็คือฟิลโจนส์ อักเซลตอนเซเบนและก็เอริกบายี่โดยจากรายงานนะครับตอนนี้เผยว่าฟิลโจนกำลังรอข้อเสนออื่นๆเข้ามามากกว่าที่เขาจะพิจารณาย้ายไปร่วมทีม ดี ซี United กับเวนรูนี่ครับในส่วนอาเซลตอนเซเบ้นะครับกำลังได้รับความสนใจจากบอร์นมัธที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งสำหรับเอริกบายี่นะครับตอนนี้ได้รับข้อเสนอจากสามสโมสรด้วยกันก็คือฟูแล่มโรม่าและก็เอซีมิลานซึ่งทางบายี่นะครับจะทำการตัดสินใจอีกทีในช่วงสัปดาห์หน้าครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะเกิดรอยร้าวขึ้นภายในสโมสรหรือเปล่านะครับเมื่อทางกุนซืออย่างเอริกเทนฮากครับได้ออกมาเปิดใจว่าเขายอมรับไม่ได้เลยครับกับพฤติกรรมของคริสเตียโนโรนัลโดที่เดินทางกลับบ้านทั้งที่เกมยังไม่จบในแมตช์อุ่นเครื่องกับราโยบาเยกาโนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับซึ่งคอมเมนต์ของเอริกเทนฮากครั้งนี้นะครับก็ขัดแย้งกับการให้ข่าวของทางสโมสรที่ออกมายืนยันตอนนั้นว่าการที่คริสเตียโนโรนัลโดออกจากสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดก่อนที่เกมจะจบประมาณ สิบ นาทีไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอะไรเลยภายในทีมอย่างไรก็ตามนะครับจากบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากผ่านทางเวียเพลย์สปอร์ตสื่อของฮอลแลนด์ทางเทนฮากนะครับก็ได้ตอบคำถามถึงประเด็นนี้ว่ามีนักเตะหลายคนนะที่ออกไปก่อนที่เกมจะจบแต่แน่นอนว่าผมน่ะไม่พอใจเลยล่ะชัดเจนว่าผมจะไม่ให้อภัยกับเรื่องแบบนี้เรื่องนี้มันไม่สามารถยอมรับได้สำหรับทุกๆคนเราคือทีมและคุณต้องอยู่จนจบเกม เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของสตีฟแมคคาเรนอีกหนึ่งมือขวาของเอริกเทนฮากโดยทางแมคคาเรนนะครับได้ออกมามั่นใจว่าสปิริตของทัพปีศาจแดงตอนนี้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งแล้วครับพร้อมกับเชื่อมั่นว่าบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดชุดนี้นะครับก็มีฝีเท้าดีอยู่แล้วขาดก็แค่ต้องงัดมันออกมาใช้ให้ถูกต้องก็เท่านั้นครับโดยสตีฟแมคคาเรนนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่า ผมคิดว่าทีมชุดนี้มันยอดเยี่ยมมากๆผมมีความรู้สึกที่ดีกับทีมชุดนี้ผมเคยอยู่ในห้องแต่งตัวของทีมต่างๆมาแล้วหลายทีมนะและในช่วง สอง สาม หรือว่า สี่ สัปดาห์แรกนะคุณจะรับรู้และสัมผัสถึงเรื่องดีๆของทีมชุดนี้ได้เลยล่ะผมคิดว่าผมมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับห้องแต่งตัวของทีมชุดนี้มากเลยนะ เรื่องดีที่ผมเจอก็คือบรรดานักเตะชุดนี้เป็นคนที่ร่วมงานด้วยแล้วรู้สึกดีมากๆเลยล่ะแต่ในช่วงสัปดาห์แรกพวกเขาอาจจะเงียบๆไปหน่อยเพราะว่าการซ้อมมันหนักหนาพอตัวแต่พอเราได้รู้จักกับนักเตะคนต่างๆมากขึ้นและได้ซ้อมร่วมกันมากขึ้นจนทำให้นักเตะเหล่านี้รู้ว่าจำเป็นต้องทำอะไรบ้างรู้ถึงความเอาจริงเอาจังการแข่งขันและก็การชนะและก็แพ้รวมถึงสนุกจนหัวเราะไปกับสิ่งเหล่านั้นแล้วแล้วก็คุณก็จะสัมผัสได้เลยว่ามันเริ่มมีการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างกันผ่านทางการพูดคุยเป็นอย่างดีทั้งในสนามซ้อมในห้องแต่งตัวในโรงแรมและก็ที่คาริงตันด้วย ทั้งหมดนี้นะเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยล่ะนั่นคือสาเหตุที่ผมน่ะสนุกกับงานโค้ชรวมถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมสนุกกับการกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งเพราะที่จริงนักเตะเหล่านี้ก็เป็นนักเตะที่โคตรเก่งเลยนะคุณจะได้เห็นเรื่องนั้นซึ่งผมก็หมายถึงคุณก็จะได้เห็นเรื่องนั้นผ่านทางช่วงปรีซีซั่นมาแล้วนิดหน่อยการประสานงานของสามแดนหน้าความขยันของแดนกลางและก็ความเป็นระเบียบในแนวรับของเราผมรู้สึกว่าทีมชุดนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้วล่ะ เรามาต่อกันที่ทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับที่ทางเฟอร์ดินานด์นะได้ออกมาวิเคราะห์ว่าในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับเอริกเทนฮากน่าจะพาแมนยูไนเต็ดจบ top four ได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าว่าเรื่องแชมป์ก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองที่จะครองความยิ่งใหญ่ไปอีกหนึ่งสมัยครับโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง บี ที Sport ว่า ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นทีมที่แพ้ยากอีกครั้งอย่างแน่นอน พวกเขาเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาอีกหน พวกเขาได้ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาแล้วก็ยังมีคาวินฟิลิปอีกคนด้วยนะ จริงอยู่ที่พวกเขานะเสียราฮิมสเตอร์ลิงออกจากทีมไป แต่พวกเขาก็มีขุมกำลังเชิงลึกเหมือนเดิม แข็งแกร่งเหมือนเดิม และนักเตะแต่ละคนก็สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากแมนเชสเตอร์ซิตี้มีประสบการณ์ในการเอาชนะคู่แข่ง แต่ลิเวอร์พูลก็จะกดดันพวกเขาอย่างหนักอีกรอบแน่นอน อันดับรองลงมาจากทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลผมคิดว่าน่าจะเป็นเชลซี ต่อจากนั้นก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สเปอร์นะ และอาจจะมีอาร์เซนอลด้วยที่แย่งอันดับสามและก็สี่กัน ผมคิดว่าการแข่งขันในซีซั่นนี้น่าจะเป็นการแข่งขันที่สุดยอดมากๆเลยล่ะ นอกจากนี้นะผมก็แน่ใจว่าน่าจะมีสโมสรอื่นๆจากกลุ่มนี้สอดแทรกเข้ามาในพื้นที่ด้วย เหมือนที่เราได้เห็นเวสต์แฮมเมื่อซีซั่นก่อน ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าซีซั่นนี้นะมันน่าสนใจมากๆเลยนะ แต่สำหรับความคิดผม ผมคิดว่าอันดับ top หก จะเป็นแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล สเปอร์ แมนยูไนเต็ด เชลซี และก็จบด้วยอาร์เซนอล เรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะครับ กับการประกาศอย่างเป็นทางการของทางพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ได้ออกมาระบุว่านักเตะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคนครับจะเลิกคุกเข่าก่อนเกมการแข่งขันในซีซั่นที่จะถึงนี้ โดยจะทำแค่บางโอกาสเท่านั้นครับ อย่างเช่นเกมในช่วง Boxing Day หรือว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศก็ตาม ทั้งนี้ครับบรรดานักเตะและก็สตาฟโค้ชทุกคนนะครับยังจะคุกเข่าก่อนการแข่งขันนัดแรก และก็นัดสุดท้ายของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง และก็ ยี่สิบสาม อีกด้วย ในขณะที่ทางพรีเมียร์ลีกนะครับก็ยังคงจะจัดแคมเปญต่อต้านการเหยียดสีผิว และก็เชื้อชาติตามเดิม ในเดือนตุลาคมและก็เดือนมีนาคมครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม